เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกแปด ครับ ธนาคารทั้ง สาม เจ้า คือออมสิน ธอส และธกส ออกสลากออมทรัพย์รุ่นใหม่ๆออกมาเพิ่ม ถามว่าถ้าเรามีงบตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทจนถึง สิบ ล้านบาท ลงทุนตัวไหนแล้วให้ผลตอบแทนที่คุ้มที่สุด The Money Lab by Prem อี พี นี้แชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมเปรม The Money Lab ต้องบอกว่าการเปรียบเทียบระหว่างเงินฝากประจำทั่วไปกับสลากออมทรัพย์เนี่ยในช่วงต้นปีที่ผ่านมาผมเปรียบเทียบมาตลอดนะครับ แต่ว่าตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนมิถุนาปี สองห้าหกแปด เงินฝากประจำทั่วไปครับมีดอกเบี้ยที่ลดลงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อี พี นี้ครับผมจึงของดการอัปเดตเงินฝากประจำทั่วไปไปก่อน แล้วไปอัปเดตเฉพาะสลากออมทรัพย์รุ่นใหม่ๆที่ออกมาว่าตัวไหนครับจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มที่สุด แล้วสุดท้ายครับจะมาวิเคราะห์ให้ด้วยว่าถ้าหากเรามีงบประมาณตั้งแต่ หนึ่งแสน ห้าแสน หนึ่งล้าน ห้าล้าน และ สิบ ล้านบาท ลงทุนในสลากตัวไหนให้ผลตอบแทนที่คุ้มที่สุด ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ มาอัปเดตกันก่อนเลยครับว่าสลากออมทรัพย์เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกแปด มีสลากตัวไหนครับที่ผมยังไม่เคยพูดถึงไปบ้าง หรือว่ามีตัวไหนครับที่ยังคงวางขายอยู่บ้าง เริ่มต้นของธนาคารออมสินกันก่อนเลยครับ มีอัปเดตเข้ามาก็คือสลากออมสินพิเศษดิจิตอลสองปี กับสลากออมสินพิเศษสองปีนะครับ เป็นรุ่นที่ออกตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน ปี สองห้าหกแปด ครับ ของธนาคารธอสครับ มีสลากออมทรัพย์ชุดนาคราชสองออกมา เริ่มขายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองห้าหกแปด ครับกับรุ่นเดิมครับที่เคยอาจจะพูดถึงไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เอามาเปรียบเทียบกันอีกทีก็คือสลากออมทรัพย์ชุดพิมานมาศปี สองห้าหกแปด วางขายตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองห้าหกแปด ครับ ส่วนของฝั่งธกสครับก็มีสลากออมทรัพย์รุ่นใหม่ออกมาชื่อชุดมังกรหยกนะครับเริ่มวางขายตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองห้าหกแปด ครับ จากข้อมูลตรงนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าข้อมูลของสลากออมสินครับมีข้อพึงระมัดระวังมากกว่าของสลากออมทรัพย์ตัวอื่นนะครับ เนื่องจากว่าของสลากธอสกับธกสเนี่ยเมื่อเขามีการเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยครับจะมีการอัปเดตชื่อใหม่ๆออกมา แต่ของสลากออมสินครับจะใช้ชื่อเดิมเสมอ แต่อัตราดอกเบี้ยครับอาจจะเปลี่ยนไปได้ อันนี้ครับอาจจะต้องเช็คเป็นรายเดือนอีกทีว่ารุ่นที่เราซื้อครับให้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับของสลากออมสินพิเศษสองปีนะครับมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งหน่วย จำนวนหน่วยต่อหมวดครับอยู่ที่ สิบ ล้านหน่วยต่อหนึ่งหมวด อายุสลากสองปีครับหรือว่าการซื้อหนึ่งครั้งได้ลุ้นรางวัลทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวด อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงื่อนไขในการฝากครับคือถ้าฝากไม่ครบ หก เดือน อันนี้จะโดนค่าปรับ ถ้าฝากไม่ครบ สอง ปีครับจะไม่ได้รับดอกเบี้ย ไม่สามารถครับเลือกเลขสลากได้ก็คือจะเป็นการซื้อต่อจากคนก่อนหน้า ตัวเลขครับจะรันต่อๆกันไปเรื่อยๆ รางวัลทั้งหมดของสลากออมสินพิเศษ สอง ปีครับมีด้วยกันทั้งหมด หก แบบ รางวัลที่หนึ่งแบบเสี่ยงหมวดครับเงินรางวัล สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองแบบเสี่ยงหมวดเช่นกัน รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท รางวัลที่สามครับห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่ สิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้า สิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทและรางวัลเลขท้ายสี่ตัวรางวัลละเจ็ดร้อยบาทครับมาฝากของธนาคารธอสกันบ้างครับก็คือธอสชุดนาคราชสอง ราคาต่อหน่วยครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งหน่วยจำนวนหน่วยต่อหมวดครับสิบล้านหน่วยต่อหนึ่งหมวด อายุสลากคือสามปีหรือว่าการซื้อครั้งเดียวได้ลุ้นรางวัลทั้งหมดสามสิบหกงวด อัตราดอกเบี้ยครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนเงื่อนไขในการฝากครับไม่แตกต่างจากของสลากออมสินแตกต่างกันจุดเดียวครับก็คืออายุสลากที่สามปีแทนสองปีครับรางวัลทั้งหมดของสลากธอสชุดนาคราชสองนะครับมีด้วยกันทั้งหมดหกแบบแบบแรกครับคือรางวัลที่หนึ่งแบบต่างหมวดก็คือขอให้ตัวเลขตรงนะครับไม่ว่าอักษรจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มีสิทธิ์ได้รางวัลที่หนึ่งทั้งหมดรางวัลละสามล้านบาทรางวัลที่สองครับรางวัลละ ห้าหมื่น บาทรางวัลที่สามรางวัลละ ห้าพัน บาทรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลละหนึ่งร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลละสามสิบบาทและก็รางวัลเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งอีกทีรางวัลละสามสิบบาทครับธอสตัวที่สองนะครับก็คือชุดพิมานมาศปีสองห้าหกแปดราคาต่อหน่วยครับอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งหน่วยจำนวนหน่วยต่อหมวดครับสิบล้านหน่วยต่อหนึ่งหมวด อายุสลากสองปีหรือว่ายี่สิบสี่งวด ดอกเบี้ยครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนเงื่อนไขในการฝากเหมือนสลากออมสินครับรางวัลทั้งหมดของสลากธอสชุดพิมานมาศปีสองห้าหกแปดมีด้วยกันหกแบบครับรางวัลที่หนึ่งแบบเสี่ยงหมวดรางวัลละสามล้านบาทรางวัลที่สอง ยี่สิบห้ารางวัลรางวัลละ สามหมื่น บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลเลขท้ายสามตัว สองพัน บาทรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลละสองร้อยยี่สิบบาทและรางวัลเลขท้ายหนึ่งตัวรางวัลละหนึ่งร้อยสิบบาทครับต่อมาครับของสลากธกสชุดมังกรหยกครับราคาต่อหน่วยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่ากับของสลากออมสินเลยจำนวนหน่วยต่อหมวดครับอยู่ที่สิบล้านหน่วยต่อหนึ่งหมวดอายุสลากสองปีดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงื่อนไขในการฝากครับแตกต่างนิดเดียวตรงที่ถ้าฝากไม่ครบสามเดือนถึงจะโดนค่าปรับของเจ้าอื่นๆจะเป็นหกเดือนถึงจะโดนค่าปรับครับรางวัลทั้งหมดของสลากธกสชุดมังกรหยกนะครับมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดแบบแบบแรกก็คือรางวัลที่หนึ่งแบบเสี่ยงหมวดเงินรางวัลสิบล้านบาทรางวัลที่หนึ่งแบบต่างหมวดครับรางวัลละ หนึ่งหมื่น รางวัลที่สองรางวัลละ ห้าพัน บาทรางวัลที่สามรางวัลละ สองพันห้าร้อย บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวรางวัลละหกร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวออกสองตัวเลขนะครับรางวัลละสิบบาทแล้วก็รางวัลพิเศษแบบเสี่ยงหมวดครับรางวัลละหนึ่งล้านบาทก่อนจะไปดูเฉลยกันนะครับว่าสลากตัวไหนให้ผลตอบแทนที่คุ้มที่สุดถ้าหากใครเป็นแฟนคลับของสลากออมทรัพย์อยู่แล้วนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยแล้วกันว่าปัจจุบันครับซื้อสลากออมทรัพย์ตัวไหนอยู่แล้วผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างและขอเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับการซื้อสลากออมทรัพย์ที่ดีก็คือการซื้อด้วยเงินก้อนใหญ่เพียงครั้งเดียวไม่ใช่การทยอยซื้อเข้าทีละน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าการซื้อสลากออมทรัพย์ครับเป็นการซื้อเลขต่อๆกันนะครับถ้าหากเราซื้อด้วย transaction เดียวเนี่ยก็คือเราจะได้เลขเป็นแพ็คเลยสวยๆตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ จนถึง เก้าเก้า ทำให้โอกาสครับในการถูกสลากเนี่ยจะสูงกว่าการทยอยเข้าซื้อครับโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยครับเปรียบเทียบผลตอบแทนสลากออมทรัพย์ด้วยเงิน หนึ่งแสน บาทจนถึง สิบ ล้านบาทผมจะเปรียบเทียบเฉพาะผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับว่าถ้าเราลงด้วยงบเท่านี้เนี่ยจะได้ผลตอบแทนแน่ๆเป็นเท่าไหร่ งบประมาณที่ผมพูดถึงนะครับมีตั้งแต่งบ หนึ่งแสน บาท ห้าแสน บาท หนึ่งล้าน ห้าล้าน แล้วก็ สิบ ล้านบาท ของสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือฝากด้วยใบฝากนะครับจะได้ผลตอบแทนเท่ากันคือถ้าหากเรามีงบ หนึ่งแสน บาทหรือ ห้าแสน บาทจะได้ผลตอบแทนเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าลงตั้งแต่ด้วยงบ หนึ่งล้านบาทเป็นต้นไปครับผลตอบแทนจะได้ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ มาฝั่งของสลากธอส.ชุดนาคราชสองนะครับที่มีอายุ สาม ปี ถ้าลงทุนด้วยงบน้อยกว่า ห้าแสน บาทครับจะได้ผลตอบแทนที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าหากมากกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับจะได้รับผลตอบแทนที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สลากธอส.ชุดพิมานมาศปี สองห้าหกแปด นะครับอายุ สอง ปี ถ้าหากลงทุนด้วยงบ หนึ่งแสน จะได้รับผลตอบแทนที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าหากอยู่ระหว่าง ห้าแสน จนถึง หนึ่งล้านบาท จะได้รับผลตอบแทนที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และถ้าหากมากกว่า ห้า ล้านครับ ผลตอบแทนจะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น หนึ่งจุดห้าหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ สุดท้ายครับชุดมังกรหยกอายุ สอง ปีของธกส ด้วยงบต่ำกว่า ห้าแสน บาทครับจะรับผลตอบแทนที่ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และถ้าหากมากกว่า หนึ่งล้านบาท จะรับผลตอบแทนที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับคำถามต่อมาครับที่คนชอบถามถึงก็คือ แล้วซื้อแบบไหนถึงจะเรียกว่าถูกรางวัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะคำตอบครับให้ดูที่สัญลักษณ์บนหน้าจอของผมนะครับก็คือสัญลักษณ์รูปเงินกับเหรียญเนี่ยแหละครับคือถ้าเป็นของออมสินนะครับต้องมีงบมากกว่า หนึ่งล้านถึงจะถูกรางวัลทุกงวดนาคราชสองครับต้องมีงบมากกว่า หนึ่งแสน บาทขึ้นไปอันนี้ก็ถูกรางวัลทุกงวดแล้วครับพิมานมาศปี สองห้าหกแปดครับต้องมีงบตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไปมังกรหยกครับจะต้องมีงบมากกว่า หนึ่งแสน บาทขึ้นไปครับหลายคนครับพอเห็นข้อมูลแบบนี้ก็อาจจะสับสนนะครับว่าสุดท้ายควรต้องตัดสินใจยังไงผมสรุปมาให้แบบนี้ครับสรุปวิธีการตัดสินใจนะครับให้ดูที่ระยะเวลาที่ไม่ใช้เงินก่อนแล้วค่อยไปดูที่งบประมาณอีกทีถ้าหากใครไม่ใช้เงินนานเกินสามปีครับแล้วมีงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทหรือว่ามากกว่า หนึ่งล้านบาทไปเลยแบบนี้ครับสลากออมทรัพย์ที่เหมาะสมก็คือของธอส.ชุดนาคราชสองแต่ถ้าหากครับใครมีงบอยู่ตรงกลางอยู่ที่ ห้าแสน บาทหรือว่าเป็นคนที่ไม่ใช้เงินนานเกิน สอง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปี แล้วมีงบตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปสลากออมทรัพย์ที่เหมาะสมครับคือของธอส.เหมือนกันแต่เป็นชุดพิมานมาศปี สองห้าหกแปด แทนครับเป็นไงกันบ้างครับกับการเปรียบเทียบสลากออมทรัพย์ในวันนี้ถ้าหากใครมีผลิตภัณฑ์การเงินตัวไหนนะครับคิดว่าเหมาะแก่การเปรียบเทียบหรือว่าควรเอามาเปรียบเทียบเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ถ้าหากว่ามันสามารถทำได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบในคลิปต่อๆไปเลยครับถ้าหากใครชอบเนื้อหาสาระการเงินดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ